ผมสั่งลาซาด้าแล้วมันมาไม่ทันแล้วเด็กมันจะร้องไห้แล้วมันจะต้องแข่งพรุ่งนี้ไง
อ๋อ เออเอา
พี่เดี๋ยววางจำพี่ไปร้อยหนึ่งก่อน
มีเท่าไหร่
ฮะ
มีเท่าไหร่ มี300เอาไป300ก็พอ
พัดรออยู่กันรออยู่นี่นะพ่อไปตามเพื่อนพ่อก่อนนะ รออยู่นี่นะ
เท่าไหร่700เอาไป300พอ
โอเคพัดรออยู่นี่นะพัดรออยู่นี่เลย
โอเค วันนี้พ่อวิ่งวินได้เท่าไหร่
เพิ่งจะได้100 กว่าบาทเอง
โอเคเอา
สั่งลาซาด้าแล้วมันมาไม่ทันแล้วเด็กมันจะร้องไห้แล้วมันจะต้องแข่งพรุ่งนี้ไง
เออเอาแข่งพรุ่งนี้ละ
พอบอกว่า
โอ้ยไปแล้ว
ขาดอยู่5 บาทไอ้เหี้ย
เออไม่เป็นไรเอาแค่นั้นแหละพี่เอา เท่านี้แหละ
โอเค
เท่าไหร่700เหลือเท่าไหร่ เอาใส่ถุงให้แกไปเด็กมันจะ อย่าร้องนะได้รองเท้าใส่แล้ว
เอาละเลย
เออโอเค ครับขอบคุณครับ เออ ได้ของแท้ไปใส่ด้วยนะใส่กระชับเท้าด้วย
เก็บไว้ถ้าชนะ ได้ที่หนึ่งมีรางวัลอีกอ่ะ
เออมัน
ดีป่ะล่ะ
เออโอเค
เอาต้องเอาเหรียญให้ดู
เอาเหรียญให้ดูนะเดี๋ยว
เป็นหัวหน้าทีมนะ
เอาหน้าทีมนะเดี๋ยว
เป็นหัวหน้าทีมแล้วคราวนี้บอกผมบอกให้ใส่นี่ไปก่อนไม่ยอมหัวหน้าทีมใส่แบบนี้ไม่ได้
เหรอ โอ้ยไม่ได้ เออเดี๋ยวชนะมาเอารองเท้าใส่เที่ยวไปฟรีๆคู่ไงลองเหรียญมาให้ดูได้นะ
ขอบคุณมากครับพี่
โอเค